พี่น้องครับ ตอนนี้ระบบการถ่ายทอดสดแม้ไม่สมบูรณ์ 100% แต่ถ่ายทอดได้แล้วครับพี่น้อง ส่งเสียงถึงผู้ชมทางบ้านและทั่วประเทศทั่วโลกหน่อย ตอนนี้ชัดพูดไปครึ่งหนึ่งก็เริ่มถ่ายทอดได้ ผมคิดว่าเรื่องนี้ผิดปกติแน่นอน เพราะ ระบบสัญญาณผ่านดาวเทียมดีมาตลอด วันนี้จู่ๆทีนิวยิงสัญญาณไปแล้ว รับสัญญาณไม่ได้ ขอฝากเสียงนี้ ผ่านทางการถ่ายทอดสดดูสกายทีนิว ไปถึงรัฐมนตรี ICT ที่เก่งนักเก่งหนา อนุดิษฐ์นาครทรรพ ตอบคำถามหน่อยว่า มีใครไปบล็อกดาวเทียมหรือเปล่า แต่ต่อไปนี้นะครับขอบคุณครับแต่ว่าต่อไปนี้ การปราศัยจะมีการถ่ายทอดโดยตลอดนะครับ แม้ว่าจะเป็นโอ้โหดอกนี้ และแจ้งให้พี่น้องที่ทั่วประเทศทราบนะครับ เวทีที่จัดสิงห์บุรีมีปัญหามาก เดี๋ยวถึงตอนที่ผมพูดผมจะขึ้นมาพูดความจริง และจะบอกด้วยว่าไอ้ที่ปิดถนนอยู่เนี่ยเราจะแจ้งความดำเนินคดีทุกคนครับ แน่